คนหรือคนเลิกกันกยังไงก้เรื่องไนี้ความจริงเป็นยังไงแม่นั่นสิ <c oughs> วันนี้ยังไม่รู้เลยวันเลิกกันตอนไหนห <c oughs> แลวข่าวมันมาได้ไงไม่รู้เลยจริงๆคือเราก็พยายามโยงทุกเรื่องว่าเราไปทะเลาะก,กันที่ไหนหรือว่าเอ๊ยยังไงมันน่าจะไปจบตรงที่มันเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะทุบบ้านหรือเปล่า ก็เลยไม่รู้ก็สุดท้ายเราเลยไปโยงอ๋อสงสัยเขาเข้าใจแต่จริงๆมันไม่ใช่เพราะเรากลับไปอ่านข้อความอ่ะมันคือทั้งคู่หยากันแล้วก็จริงแต่เป็นข่าวทาง Facebook นะใช่ใช่เราก็เลยแบบเอะเพราะตอนแรกอ่ะเบนไม่เราอ่ะไม่รู้เรื่องหรอกแต่คนที่รู้เรื่องคือแม่แม่ส่งข่าวมาให้แล้วบอกว่าเพื่อนฉันถามตกลงเธอยังไงบอกด้วยฉันจะได้รู้อย่างเงี้ยบอกว่า ไม่ไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลยแม่ทุกอย่างเหมือนเดิมแม่บอกอ้าวแล้วมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไองอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอะ่ะเราก็เข้าใจว่าพอแม่ส่งมาไอเราสองคนอะ่ะก็เออมันก็แค่ข่าวเราคิดแค่นี้แต่ผู้ใหญ่เขาเขาคิดเยอะนะรวมถึงพ่อแม่เขาก็รู้สึกว่าเอา้าทําไมลูกมีทะเลาะกันหรอหรือเป็นอะไรแล้วทาไมไม่บอกฉันมันเป็นปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่เพื่อน,อน,อนแม่เขาก็จะมาแบบลูกเธอโอเคไหมอย่างเงี้ย ซึ่งเราอ่ะเราเรา,เรากลับไม่ได้คิดนะแต่พ่อแม่อ่ะไม่ถือว่าพ่อแม่เราจะเป็นห่วงไงแม่กะทั้งบ้านพี่มิกเองก็แบบค,ค,คิดอะไรคิดอะไรไปถึงว่าเราไม่ได้คิดมากก็แบบพอมีข่าวอะไรก็ก็ไม่ได้ตอนแรกไม่ได้ไไดคิดแต่ว่าพอคนใกล้ตัวเริ่มมาถามเยอะทั้งพ่อแม่ฝั่งเบนซ์พ่อแม่เราก็เลยเริ่มแบบเฮ้ยหรือเราต้องออกมาบอกคนฮะจักจะเริ่มไปกันใหญ่แล้วจนเอางี้ง่ายๆมีอยู่วันนึงมิกไปตีกอล์ฟกับคุณพ่อ mm hmm. เป็นประจําเพื่อนพ่อที่ตีด้วยกันเนี่ยอยู่ดีวันหนึ่งเขาเดินมา เหมือนแบบอยากจะถามถาอะไรสักอย่างก็เดินมามิกอ่าขอถามอะไรสักอย่างอะไรม่ลูกครับอย่าหาว่าอายุ่งเลยนะครับทำไมอยากกนะับ <c oughs> เบนอ่ะบอกอาอยากถามมาเป็นอาทิตย์แล้วบอกอ๋อไม่ได้อยาครับเขาแล้วที่เหลือทั้งสนามอ่ะคือเขาเจอเรามาตั้งแต่เด็กสนามเป็นที่ตีประจําวิ่งเข้ามาคนวิ่ไม่ได้ยากก็ไม่ได้อยากนี่ครับไม่เพราะว่าส่วนใหญ่อะเป็นว่าคนคนข้างนอกจะเป็นห่วงเนาะแต่ว่าพอมันแบบพอมันมีก็จะงงๆวว่าเอ๊ะ ประเด็นอะไรหรอที่ทําให้แบบเอ karaoke, ที่ทําให้ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็สองคนยังเหมือนเดิมนะคะเราบอกเรายังอยางไม่ได้เพราะเขามีหน้าที่ต้องเลี้ยงลูกสามคนทำเราต้องรับผ so ิดชอบด้วยแก้เค็นมห้มีเนาะก็ถือว่าดีนะเพราะว่าบางทีเราปีที่แล้วมันก็เป็นปีไม่ดีของเราทั้งคู่ก็ไม่แน่ก็อาจจะถือว่าเป็นการแก้แค้ใช่ใช่เหมือนบางคนเขาไปนอนในโรงศพอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าดีนะโอ้ถือเรามองไปอย่างนั้นเลยว่าเออดีถือว่ามันเหมือนแบบ ไม่หาเลยครับเพราะว่าไม่ได้โกรธเพราะว่ามันแค่เขียนว่าเห็นว่าว่าอย่าการแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บรรยายว่าเพราะอะไรอะไรไม่แต่เขาก็เขียนดีนะมิกสุดจะทนอะไรผมเลยไม่โกรธผมไม่โกรธเปิดคนไปโยงว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องคนเตี้ยเขาใจเขาใจพอเป็นไปได้เพราะว่าเวลาเวลาสัมภาษณ์เขา เวลาสัมภาษณ์อ่ะเขาก็อาจจะอาจจะรู้สึกอันนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วตอนนี้มันจะเป็นปัญหาอยู่ไหมหรือว่ามันูกกมัน็ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วฟังจากปากผมนี่ยังงไดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะมีความสุขมากไม่ชอบเลยเป็นคนแบบไม่ชอบให้คนมาโดนตัว คือตอนตอนแต่งงานใหม่ๆยังบอกพี่มิกว่าแบบเออถ้าตอนนอนอะชีวิตจริงมันจะไม่เหมือนในละครนะพี่ที่ต้องมานอนในแขนตลอดเวลาอะไรเงี้ยนอนไม่ได้เลยแถมเอาหมอรมากันตรงกลางอีกต่างหากคือนอนไม่ได้มันมันไม่หลับอะมันงิดไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนเนี้ยพอมีลูกใช่ไหมเราก็จะติดลูกเหมือนแบบว่าเออไอ้ลูกมันนอนติดอยู่กับเราตลอดเวลาตอนนี้พอปิมเริ่มมาเยอะๆลำคาญแฮปปีมเหมือนกพอมันเริ่มโตมัน หน้านะลูกอ่ะก็ก่อนหนูมาตั้งแต่เด็กทาไมพอหนูโตเริ่มไล่หนูว่หน้าหน้าตลกมากมใช่มันแบบมันเยอะไปอ่ะแม่แบบไม่ปกติตอนเนี้ยสายตานางคือแม่เป็นอะไรของแม่ไม่ใช่ไม่ชอบให้คนมาแบบจับเยอะเออะเออแล้วแม่ดูดิขนาดลูกยัง <c oughs> ก็เป็นเหมือนกันเออรู้สึกว่าไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย <c oughs> ชอบกอดบ้านเราเป็นบ้านชอบกอดชอบหอมชอบแสดงความรักใช่หนูตรงกันข้ามแต่เราเปด้แคงที่เป็นเท่านั้ที่มีคือเขาบอกว่านังชอบแกงไม่ก็ส่วนใหญ่ก็จะจับเดินก่อนมานี่เพิ่งจะด่าไปเนี่ยเพราะว่าไม่ข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าไอ้นี่ก็มาจับอยู่นั่นแหลนมากูไม่ต้องไมปเพิ่งจะด่าไปบอกไม่ใช่ประเด็นคือ เขาไม่มั่นใจและไม่เคยเปิดหัวไหลมาหลายปีพอทุกวันนี้เราเพิ่งได้เห็นก็ขอจับหน่อยไปเลยว่าไม่ชอบไงไม่ได้จับมาตั้งปกี่ปีแล้วเนี่ยดูนี่อยากอยากสัมผัสคือตอนนี้เ็าไม่ได้ว่าจาแบบ คือมันก็เล็กลงแต่มันก็ไม่ได้เฟิร์มเข้าใจปะเราไม่ได้ออกกําลังกายอะเนาะแต่ก็คือก็ก็ดีรู้สึกด,ดีขึ้นแล้วก็สามารถแบบเออใส่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางบางทีเราก็รู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะพอมันไม่สวยแล้วเราก็แบบเออไม่มั่นใจอะมม่่ใสตาีน่ารักเสมอเนี่ยังไงยังไงก็รักเนี่ยไม่ใส่เนี่ยแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยลูกสาม ทำเหมือนยังเก็บข่าวว่าเป็นแฟนกันอายังดีอยู่ครับ <c oughs> ยังดีอยู่ <c oughs> <c oughs>